ครับนักเรียนครับ ต่อไปเป็นการหาค่ามัธยฐานแบบตารางนะครับ หลักการก็คือเราหาตำแหน่งโดยใช้สูตร n ส่วนสองก่อนนะครับ ขั้นที่หนึ่งจะใช้สูตร n ส่วนสองนะครับ เพื่อหาตำแหน่งนะครับ ต่อไปอันที่สองนะครับ เราใช้สูตร มัธยฐานเท่ากับ L บวกด้วย n ส่วนสองนะครับ ลบ ซิกมา เอฟ แอล นะครับ คูณด้วย i หารด้วย เอฟ เอ็ม อี นะครับ อธิบายเพิ่มนะครับ L คือขอบล่างนะครับ ของชั้นที่มันตก ต่อไป ซิกมา เอฟ แอล นะครับ ก็คือ ซิกมาแปลว่าผลรวมนะครับ F ก็คือความถี่ L ก็คือ lower นะครับ ของชั้นที่ต่ำกว่านะครับ ชั้นที่ต่ำกว่า ต่อไป I ตัวนี้นะครับ I ตัวนี้ย่อมาจากความกว้างนะครับ เอฟ เอ็ม อี ก็คือความถี่ของชั้นที่มันเองนะครับ ชั้นที่มันตก ตัวอย่างนะครับ ข้อนี้จงหาค่ามัธยฐานนะครับ ขั้นที่หนึ่ง เราก็จะหาตำแหน่งโดยใช้ n ส่วนสองก่อนนะครับ n ทั้งหมดคือ สิบ หารด้วยสอง ก็จะกลายเป็น ห้า นะครับ แบบนี้เราจะไปหาตำแหน่งคนที่ห้า ก็หาความถี่สะสมนะครับ ก็คือ ซี เอฟ สร้างขึ้นมานะครับ ส่งหนึ่งคนมาฝั่งนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งคนนะครับ ไปเก็บอีกสองคนนะครับ ก็จะกลายเป็นสามคน ไปเก็บอีกสามคนนะครับ ตรงนี้ก็จะกลายเป็นหกคน แล้วไปเก็บอีกสี่คนนะครับ สุดท้ายก็จะกลายเป็นสิบคน แบบนี้นะครับ เราก็ไปดูว่าคนที่ห้าตกชั้นนี้นะครับ เราใช้ชั้นนี้เป็นชั้นหลักในการเดินทางนะครับ แบบนี้ ก็ใช้สูตรนะครับ L บวกด้วย n ส่วนสองนะครับ ลบ ซิกมา เอฟ แอล คูณด้วย I หารด้วย เอฟ เอ็ม อี นะครับ เรามาแทนค่ากัน L นะครับ คือขอบล่างของชั้นนั้นก็คือชั้นนี้นะครับ ขอบล่างก็คือ สิบจุดห้า นะครับ ถอยมาตรงนี้ ศูนย์จุดห้า บวกกับ n ส่วนสองนะครับ n คือ สิบ ส่วนสองก็ได้ ห้า นะครับ ลบ ซิกมา เอฟ แอล ก็คือผลรวมความถี่ที่ต่ำกว่านะครับ ก็คือสองชั้นนี้นะครับ บวกกัน หนึ่งบวกสองก็ได้ สาม นะครับ คูณด้วย i คือความกว้าง หนึ่งถึงห้า นะครับ ความกว้างก็คือ ห้า หารด้วย เอฟ เอ็ม อี ก็คือความถี่ชั้นมันเองนะครับ ความถี่ชั้นมันเองก็คือ สาม นะครับ นี้ก็จะกลายเป็น สิบจุดห้า บวกกับ ห้าลบสามได้สองนะครับ สองคูณห้าได้สิบ แล้วหารด้วยสามนะครับ สิบหารสามก็ประมาณ สามจุดสาม นะครับ บวกด้วยข้างหน้าคือ สิบจุดห้า ข้อนี้ก็จะมีค่าประมาณ สิบสามจุดแปด นะครับ ไปแบบฝึกที่หนึ่งนะครับ เราก็เริ่มทำขั้นแรก เราจะหาตำแหน่งคือ n ส่วนสองก่อนนะครับ แล้วก็รวมเลขก่อนนะครับ แบบนี้รวมกัน สองบวกห้าได้เจ็ดนะครับ เจ็ดบวกสิบสามได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกสิบก็จะเป็นสามสิบนะครับ แบบนี้ก็จะกลายเป็นสามสิบ หารด้วยสองก็จะไปตกคนที่สิบห้านะครับ หลังจากนั้นสร้างความถี่สะสมขึ้นมานะครับ ตรงนี้เป็น F ตรงนี้เป็น ซี เอฟ นะครับ ความถี่สะสม สะสมมาสอง สะสมอีกห้าคนนะครับ ก็จะกลายเป็นเจ็ดคน สะสมอีกสิบคนนะครับ ก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดคน และสะสมอีกสิบสามคนนะครับ ก็จะกลายเป็นสามสิบคน แบบนี้นะครับ แล้วก็ดูว่าคนที่สิบห้านะครับ ตกชั้นของคนที่สิบเจ็ดตรงนี้นะครับ แบบนี้ แล้วก็มาดูนะครับ ยึดชั้นนี้เป็นชั้นหลัก สูตรของเรานะครับ ก็คือ L บวกด้วย n ส่วนสองนะครับ ลบ ซิกมา เอฟ แอล คูณด้วย i นะครับ หารด้วย เอฟ เอ็ม อี L นะครับ คือขอบล่างของชั้นที่ตก ขอบล่างของชั้นนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุดห้า บวกกับ n ส่วนสองนะครับ ใช้ด้านบนก็ได้นะครับ คือ สิบห้า ลบกับ ซิกมา เอฟ แอล นะครับ คือผลรวมของความถี่ที่ต่ำกว่านะครับ ก็คือ สองกับห้านะครับ หรือเราจะหยิบเจ็ดตรงนี้มาก็ใช่นะครับ ก็จะกลายเป็นลบด้วยเจ็ด คูณด้วย i i ความกว้างนะครับ หนึ่งถึงสี่ ก็จะกว้างสี่นะครับ หารด้วย เอฟ เอ็ม อี นะครับ คือความถี่ชั้นมันเองก็คือ สิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุดห้า บวกกับ สิบห้า ลบเจ็ด ก็ได้ แปด นะครับ แปด สี่ สามสิบสอง หารด้วยสิบ นะครับ ก็จะกลายเป็น แปดจุดห้า บวกกับ สามจุดสอง นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ต่อไปข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองสังเกตดูว่าโจทย์จะหลอกนะครับ โจทย์ให้ความถี่สะสมมา แบบนี้เราต้องไปแกะหาความถี่ก่อนนะครับ เราคูแทรกตรงนี้เป็นความถี่นะครับ ความถี่ก็จะกลายเป็น ตรงนี้เป็นหกนะครับ จับลบกันระหว่างหกกับสิบแปดก็ได้สิบสองนะครับ จับลบกันระหว่างสิบแปดกับยี่สิบก็ได้สองนะครับ จับลบกันระหว่างสองชั้นนี้ ยี่สิบกับสามสิบห้าก็ได้สิบห้านะครับ จับลบกันระหว่างสามสิบห้ากับสี่สิบก็ได้ห้านะครับ แบบนี้ทำเหมือนเดิมขั้นแรกใช้ n ส่วนสองก่อนนะครับ n คือสี่สิบ ดูจากตรงนี้ก็ได้นะครับ ทั้งหมดสี่สิบคนหารด้วยสอง ก็คือตกชั้นที่ ยี่สิบนะครับ ตกชั้นที่ยี่สิบก็จะไปตกชั้นนี้พอดีนะครับ แบบนี้ก็จะใช้ชั้นนี้เป็นชั้นหลักนะครับ เราก็จะใช้สูตรที่ว่า L บวกด้วย n ส่วนสองนะครับ ลบ ซิกมา เอฟ แอล คูณด้วย i นะครับ หารด้วย เอฟ เอ็ม อี L นะครับคือขอบล่าง ขอบล่างของชั้นนี้นะครับ ก็คือ ยี่สิบจุดห้า บวกกับ n ส่วนสองนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ n ส่วนสอง ก็คือ ยี่สิบ ลบ ผลรวมความถี่ที่ต่ำกว่านะครับ ผลรวมความถี่ที่ต่ำกว่าก็คือ ก้อนนี้สองก้อนนะครับ ก็บวกกัน หรือจะใช้ สิบแปด เลยก็ได้นะครับ ลบด้วย สิบแปด คูณด้วย i นะครับ i ความกว้าง หนึ่งถึงสิบ ก็จะกว้าง สิบ นะครับ หารด้วยความถี่ชั้นมันเองนะครับ ความถี่ของชั้นมันเองก็คือ สอง ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบจุดห้า บวกกับ ยี่สิบ ลบ สิบแปด ได้ สอง นะครับ สอง คูณ สิบ ได้ ยี่สิบ ยี่สิบ หาร สอง นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบจุดห้า บวกกับ สิบ ข้อนี้ก็เลยตอบ สามสิบจุดห้า นะครับ เพิ่มเติมนะครับ ถ้าเกิดว่าความถี่สะสมนะครับ ตำแหน่งที่เราได้มาเป็นตำแหน่งที่ ยี่สิบ นะครับ และเป็นตัวสุดท้ายพอดีนะครับ ของชั้นที่มันตก เช่น ยี่สิบ นะครับ ถ้าสังเกตดู ยี่สิบ ตรงนี้มาตกของชั้นนี้พอดีนะครับ เราจะมีสูตรลัดอยู่ว่าจะได้คำตอบเท่ากับเป็นขอบบนของชั้นนี้นะครับ ขอบบนก็คือก้อนนี้นะครับ ขอบบนของ สามสิบ ก็จะตอบ สามสิบจุดห้า ได้เลยนะครับ ก็จะเป็นการคิดเลขให้เร็วขึ้น ในกรณีที่คนสุดท้ายนะครับ มาตกอยู่ในสักชั้นหนึ่งนะครับ มีหมายเลขหก มีหมายเลขสิบแปด หมายเลขยี่สิบ หมายเลขสามสิบห้า และหมายเลขสี่สิบ นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดติดตามและกดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ